สำหรับดนตรีวันนี้คุณครูมีเพลงกาเหว่า มีเพลงกาเหว่าให้เด็กๆฟัง นะคะเด็กๆจะต้องร้องเพลงและทำท่าประกอบนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของความสุนทรีสุนทรีคืออะไรสุนทรีก็คือการมีความสุขทำอะไรอย่างมีความสุขใครนอนเรียนใครนอนเรียนเห็นนะคะ ใครนอนเรียนเห็นนะคะ ความสุขเริ่มจากอะไรเริ่มจากจินตนาการจินตนาการจากการฟังเสียงมองเห็นสังเกตและเลียนแบบสิ่งต่างๆเลียนแบบท่าทางของสัตว์พอเราเห็นปุ๊บเราก็เอามาสร้างเป็นบทเพลงบทเพลงวันนี้ก็คือบทเพลงนกกาเหว่าซึ่งมันเป็นเพลงเขาเรียกว่า เพลงอะไรรู้ไหม เขาเรียกว่าเพลงกล่อมเด็ก นะแต่กล่อมพวกหนูไหวเปล่าไม่รู้นะเขาเรียกเพลงกล่อมเด็กนะคะ เอามากล่อมหนูนี่แหละ แต่เราร้องเองกล่อมตัวเองจะหลับเปล่าไม่รู้ เนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหลับไหม นะคะ อ่ะก็ มันก็จะมีเนื้อเพลงเจ้านกกระเหว่าเอยไข่ไว้ให้แม่กาฟักแม่กาก็หลงรักคิดว่าลูกในอุทรคาบเอาข้าวมาเผื่อไปคาบเอาเหยื่อมาป้อนถนอมไว้ในรังนอนซ่อนเหยื่อมาให้กินปีกเจ้ายังอ่อนคอแคท้อแท้จะสอนบินแม่กาพาไปกินที่ปากน้ำพระคงคาตีน เจ้าเหยียบสาหร่ายปากก็ซ้ายหาปลากินกุ้งและกินก้างกินหอยกระพังแมงดาตีนแล้วก็โผล่มาจับที่ต้นว่าโพทองแต่เนื้อเพลงมันไม่ได้จบแค่นี้มันยังมีต่ออีก4บรรทัดครูไม่บอกนะคะเด็กๆต้องไปดูเองนะคะเด็กๆต้องไปดูเองเพราะว่าคุณครูทำวิดีโอไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเด็กๆไปดูวิดีโอแล้วฟังเพลงให้ดีๆนะคะฟังแล้วไปตอบคำถามว่า เนื้อเพลงแต่ละเนื้อมันเป็นยังไงทีนี้ท่าที่ใช้ ลองมาดูซิว่าเด็กๆคิดท่าทางออกไหม เจ้านกกาเหว่าเอ๋ยหนูจะทำท่าไหนคะลูกทำพร้อมกัน เจ้านกกาเหว่าเอ๋ย เจ้านกทำท่ายังไงนกทำท่ายังไง คุณตาเอา เก่งมากค่ะคุณตาขาคุณตาให้เห็นตัวเด็กเต็มๆนะคะ จิรัญญาเอาหน้าตัวเองมา จิรัญญาเอาหน้าตัวเองมาค่ะ ท่านกทำไงคะทำพร้อมกันค่ะท่านกทำท่านกค่ะ ทำท่านกกระหนกคอหนูต้องไอ้นี่นะลูกหนูต้องลุกขึ้นไปยืนให้มันเต็มจอลูก ตัวโทรศัพท์อยู่ที่เดิมแต่หนูต้องถอยหลังไป ท่านกทำไงคะ ตัวหนูถอยหลังไปเลยลูกลากเก้าอี้ถอยไปนั่นแหละ สุนัชชาปิดไอ้นี่ก่อนลูกปิดจอปิดหน้าจอก่อนปิดไม่ใช่ปิดหน้าจออย่างเงี้ยปิดพื้นหลังก่อนเก็บพื้นหลังไปก่อน เก็บพื้นหลังไม่งั้นครูจะไม่เห็น น้องอายเรียบร้อยใบเฟิร์นคะ ใบเฟิร์นถอยหลังไปอีกค่ะลูก ใบเฟิร์นถอยหลังไปอีกทำท่านกชยารบทำท่านกสิครับ ชยรบทำท่านกสิครับ ยืนเลยยืนเลยไม่ต้องมองแม่แม่อยู่ในห้องแน่เลยบอกแล้วบอกให้ปล่อยลูกอ่ะบินบินกางออกไปอีกลูกกางแขนออกไปอีกโอเค มัคเคิลมัคเคิลมัคเคิลยืนครับ กางปีกบินกางปีกบิน เก่งมากเก่งมาก น้องปาล์มคะน้องปาล์มคะ น้องปาล์มบินคะ บินโอเคโปลิสโอเคเอมมี่โอเคนะคะ นพคุณ นพคุณลุกขึ้นถอยหลังครับ
ครูนกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณอ้อยคุณอ้อย คุณอ้อยถอยหลังครับ อ้าวปิดจอทำไมล่ะครับ ปิดจอก็ไม่ได้คะแนนสิครับทำท่าบินครับ วางโทรศัพท์แล้วถอยหลังไป หามุมวางโทรศัพท์ไม่ได้ใช่ไหมครับคุณอ้อยครับ คุณเปิ้ลเปิ้ลทำท่านกบินครับ ทำท่านกบิน ทำท่านกบินนะ อะไรนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะแม่กาอะไรนะ นกกาว่าวเอ่ยไข่ไว้ให้แม่กาฟักแม่กาก็หลงรักทำท่ารักสิคะ ท่ารักทำยังไงคะ ทุกคนทำท่ารักพร้อมกัน รักคนอื่นรักรักทำไงอ๋อเก่งมากค่ะเก่งมากนะคะทำท่ารักนะแม่กาก็หลงรักคิดว่าลูกในอุทรอุทรแปลว่าอะไรลูก อุทรแปลว่าอะไร อุทรแปลว่าอะไร อุทร
ในห้องครับ
อ๋อลูกในท้องค่ะลูกในอุทร นะคะคาบเอาข้าวมาเผื่อเอาข้าวคาบเอาเหยื่อมาป้อนเอ๊ะ จะทำยังไงดีนะเวลาคาบ นกมันไปจิกหนอนต้องทำท่าไหนลูก นกมันไปจิกหนอนต้องทำท่าไหน จิกหนอน คาบเอาข้าวมาเผื่อคาบเอาเหยื่อมาป้อนถนอมไว้ในรังนอนรังนอนรังรังนอน รังทำไงคะรังที่อยู่ที่อาศัย ในรังนอนซ่อนเหยื่อมาให้กินกินท่ากินคะลูกท่ากินทำยังไงคะ ท่ากินท่ากินเอามือไว้ที่ปากดีมากนะคะ ดีมากเหยื่อมาให้กิน เดี๋ยวเด็กๆลองไปทำท่านะคะทำท่าตามเนื้อเพลงที่คุณครูให้นะ คะทำท่าตามเนื้อเพลงที่คุณครูให้แล้ว อัดวิดีโอให้ครูด้วยเนอะ นะคะอัดวิดีโอให้ครูด้วยนะ อัดวิดีโอให้ครูด้วยวันนี้ครูสอนได้แป๊บเดียวสอนนานไม่ได้ นะคะที่จริงอ่ะมีกิจกรรมเรื่องสมาธิจะเล่าให้ฟัง แต่ก็คงเล่าไม่ทันแล้วเพราะว่าอีกแป๊บหนึ่งครูนกต้องเข้าประชุมนะประชุมรุ่นพี่โอเน็ตนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหนู เอาไงดีเดี๋ยวคุณครูนกส่งลิงก์ เดี๋ยวคุณนกส่งลิงก์ทำตัวนกให้ก่อนละกัน นะแต่ยังไม่ใช่ลิงก์งานนะลูก แต่ยังไม่ใช่ลิงก์งานนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่ามันต้องรอตัวนี้มันต้องรอไอวิดีโอขึ้น YouTube ไปก่อน นะเดี๋ยวจะพยายามทำส่งให้ไวๆแล้วกันแต่จำได้ใช่ไหมคะว่าตัวนกกับปีกนกวาดยังไงจำได้ไหมคะ จำได้ไหมคะ ได้นะวันนี้ศิลปะกับดนตรีนาฏศิลป์ก็มีไว้แค่นี้นะ แค่นี้นะวันนี้ออกก่อนนะอย่าลืมนั่งสมาธินะอ๋อเดี๋ยวแคปจอตัวเองให้เป็นจอใหญ่แล้วส่งในแชทค่ะลูก แคปจอตัวเองให้เป็นจอใหญ่ เอาตัวเองให้เป็นจอใหญ่ ใส่พื้นหลังได้เลย ใส่พื้นหลังได้เลยค่ะลูกใส่พื้นหลังแล้วแคปจอตัวเองส่งในแชทค่ะ อ้าว เอาเลยส่งในแชทเลย โปลิสมาก่อนเพื่อนเลย อ้าวเร็วเร็ว โปลิสส่งแล้ว น้องอายอภิญญาส่งแล้ว ปักกีฬาส่งแล้ว เปิ้ลเปิ้ลส่งแล้ว เปิ้ลเปิ้ลส่งแล้วเอาเร็วใครยังไม่ส่งคะลูกส่งมาเร็ว ใครเข้ามานี่มีคะแนนพิศวาสหมดนะลูกสมมุติว่าคะแนนขาดไป2คะแนนเนี่ยเข้าเรียนเป็นประจำนะครูเพิ่มให้เลย นะเช่น98ขาดไป2คะแนนเต็ม100ให้ดีไม่ให้ดีหว่า นะอยากได้ไหม อยากได้ไหมตอบดิอยากได้ไหม อยากได้ยิ้มยิ้มเป็นแถวเลย
อยากได้นะ
อยากได้ครับก็ขยันเข้าอย่างนี้ก็น่าให้อ่ะเนาะ นะจะให้ประมาณว่า5แบบอาจจะบวกไป2อะไรอย่างนี้ นะคะ โอเคใครยังไม่ส่งมีไหม ใครยังไม่ส่งมีไหม ใครยังไม่แคปส่งมีไหมอ้าวใครแคปส่งแล้วออกได้เลยค่ะลูกค่ะบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวรอลิงก์นะคะลูก
สวัสดีค่ะ